ในรายการล้วงลึกหลอกลวง รายการที่ดูแล้วจะไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์ เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งทุกวันอังคารนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษที่เราจะได้ล้วงลึกภารกิจของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะครับ ที่ไม่ได้มีไว้แค่ในการคลี่คลายปัญหาการจราจรบนท้องถนนเท่านั้น แต่ภารกิจหนึ่งที่สำคัญคือการนำส่งอวัยวะให้กับผู้ป่วยที่อยู่บนนาทีของชีวิตครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับแหล่งข่าวคนสำคัญของเราแล้วนะฮะหนึ่งในตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริท่านพันตำรวจเอกจิรกิจนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นตำรวจเป็น หมอ หรือเป็นเจ้าที่ฝ่ายใดกันแน่
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ
เพราะว่าทำหลายภารกิจจริงๆถูกไหมครับ
ไม่ขนาดนั้น หลายภารกิจครับตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริทำได้หลายภารกิจครับครับ
เอาจริงๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเนี่ยภารกิจหลักๆคืออะไรก่อนฮะ
ต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนครับตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 ที่พระองค์ท่านเนี่ยอยากจะช่วยเหลือประชาชนเรื่องด้านการรถติดในกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี 2534 พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์
ครับ ครับ
เพื่อที่ก่อตั้ง ตำรวจหน่วยเนี้ยวางพระราชดำริว่าต้องมีตำรวจจราจรใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักไปแก้ไขปัญหาการจราจร ให้คนลงไปยืนไปโบกรถนะครับแล้วก็หาความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนั่นคือจุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
โดยตำรวจที่บริการอย่างเดียวไม่มีใบสั่งไม่มีการจับ
จราจรโครงการพระราชดำริเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของจราจรกลางถูกไหมฮะ
ใช่ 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 เป็นหนึ่งกองกำกับการ หนึ่งกองกำกับการ
มีภารกิจคือเรื่องของรถติด
รถติดช่วยเหลือคนนะอดีต
ณ อดีต ครับครับ
เป็นอย่างนั้นแล้วมันก็มีการพัฒนาในการช่วยเหลือเพราะอย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วก็คือ เน้นบริการ
บริการอะไรบ้างฮะ
จากวันนั้นนะครับปี 2534 จนถึงวันนี้เราแบ่งง่ายๆว่าเป็นหมอคนหมอรถหมอถนน
โอ้สุดท้ายไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ก็เป็นยังคงเป็นตำรวจอยู่ซึ่งสามารถระงับเหตุป้องกันเหตุหรือว่าจับคนร้ายได้ตามยุทธวิธี
มีความสามารถพิเศษ
มีความสามารถพิเศษอีกขั้นหนึ่งไปทางนั้น
อุ้ยแสดงว่านี่ถามรัดเลยเคยทำคลอดไหม
ครับผม มีครับเราไปให้คุณหมอหรือแพทย์เนี่ยที่จากโรงพยาบาลชั้นนำที่มาตรฐาน
ครับครับ
เพื่อที่จะมีความรู้ในการด้านช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นรวมไปถึงการทำคลอด แต่ว่าเรามีการประเมินตามกระบวนการของแพทย์
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีทำคลอดแล้วทำได้เลยไม่ภารกิจแรกคือดำเนินส่งไปโรงพยาบาลให้ทันเวลา
ครับ
ถ้าไม่ทันไม่ไหวแล้วถึงทำ
เดี๋ยวเราคุยกันแต่ที่สำคัญเราจะเห็น ข่าวบ่อยๆแล้วก็มีการแชร์ทางโซเชียลเรื่องของภารกิจในการนำส่งอวัยวะ
ครับ ครับ ครับ
จากต่างจังหวัด
ครับ
มากรุงเทพเพื่อมาให้ทันเวลา
ครับ ครับ
อยู่บนเส้นทางของชีวิตลมหายใจ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ของผู้ที่รอ
ใช่ครับใช่ครับ
ภารกิจตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
อย่างนี้ครับต้องเรียนว่าจราจรโครงการพระราชดำริหรือจราจรกลางนะครับรับผิดชอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนในเรื่องของการนำเลียงอวัยวะหัวใจเนี่ยเราได้มีการประสานมาจากสภากาชาดไทยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจุฬาหรือโรงพยาบาลศิริราช
ครับ ครับ
เนี่ยว่าถ้าจะมีเคสในการที่นำส่งอวัยวะหัวใจจากผู้บริจาค จากทั่วประเทศ
อืม
ที่จะมาในโรงพยาบาลจุฬาหรือโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย
ครับ
ก็จะขอประสานความร่วมมือจากเจ้าที่ตำรวจจราจร ซึ่งก็เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ารถมันติดในกรุงเทพมันติดมาก และหลักใหญ่ใจความสำคัญของหัวใจเนี่ยหนึ่งดวงเนี่ยขาดเลือดได้เพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น
ครับ
4 ชั่วโมงหมายความว่าจากเริ่มจากการผ่าตัดจากร่างหนึ่ง
จากศพ
จากศพใช้ว่าผู้บริจาคร่างหนึ่งไปถึงผู้รับบริจาคเนี่ยมีเวลาแค่
อืม ครับ ครับ
4 ชั่วโมง
ได้นะ
จะอะไรก็ตาม
ครับ
จะผ่าแล้วเกิดสภาวะอะไรก็ตามที่อยู่ในร่างแรก หรือใช้เวลาอะไรเรามีเวลาแค่ 4 ชั่วโมง เวลามาถึงผมเนี่ยผมมีหน้าที่คือนำส่งให้เร็วที่สุด
ครับ
เพื่อลดเวลาการเดินทาง และเพิ่มระยะเวลาในการผ่าตัดให้คุณหมอ
ผมถามหน่อย4 ชั่วโมงเนี่ยมันบีบมาก
บีบมากครับบางเคสบีบมากครับ
หมอเอาเฉพาะเราดูต้นทางเราไม่รู้เพราะว่าเราตัดออกมาปุ๊บจากตัวจากร่างของผู้บริจาคเราออกมานับหนึ่งทันที
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
คุณหมอปลายทางเนี่ยในการต่อใส่หัวใจเข้าไปเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ที่คุณหมอต้องมี
อย่างเคสล่าสุดเนี่ยหมอขอครึ่งชั่วโมง
30 นาทีเท่ากับเรามีเวลา 3 ชั่วโมงครึ่ง
30 นาที 30 นาที ใช่แต่ไอ้3 ชั่วโมงครึ่งไม่ใช่ของผมนะ
อ่า
มันอาจจะ3 ชั่วโมงเป็นของการเดินทางหรือหมอคนแรกแล้วนะ
อ่ะถูกต้องไง
เออ
ก็นับจากที่เขาส่งในมือ
ใช่ ใช่
ออกจากร่างอะถึงมือเราอะ 3 ชั่วโมงครึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณหมอบอกว่าขอ30 นาที
เคสล่าสุดเนี่ยขอเหมือนแบบเราดูแล้วสภาพอากาศวันเคสนั้นมาเครื่อง
อืม
แล้วอยากดูสภาพอากาศแล้วมัน delay มันช้าไปเนี้ยสุดท้ายเนี่ยเรา ต้องถึงกันว่าหมอพูดคำว่าผมขอ30 นาทีนะครับลอง
อืม
เราก็ต้องไป brief ทีมงานแล้วก็ไปประสานทั้งหมดครับ
ถือว่าคุณหมอปลายทางเขาไม่ธรรมดานะมีเวลาน้อยพอสมควรนะ
ก็ น้อยพอสมควรครับพอสมควร
คือภารกิจมันบีบคั้นไปหมด
บีบคั้นมากครับใช่ครับ
คนแพทย์ที่ผ่าออกจากร่างผู้บริจาคเนี่ยตรงนั้นก็ต้อง
ใช่
save หัวใจให้บอบช้ำน้อยที่สุดถูกไหมฮะให้เส้นเลือดเสียหายน้อยที่สุด
ถูกต้อง คุณบอยเข้าใจง่ายมากเลยเก่งมากเลยอ่ะ
เอาผมไปหาหมอบ่อย
เออเก่งมากเลยอ่ะเก่งมากใช่ใช่ใช่เออ
<laughs> ถูกไหม เออเออเออช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมีเคสไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นภารกิจที่รู้สึกว่าเคสนี้มันหนักเหลือเกิน
มันก็
แล้วมันอยู่บนนาทีของชีวิตคนที่รออ่ะ
มันหนักทุกเคสนะครับผมใช้คำนี้เราให้ความ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
สำคัญทุกเคสนะครับเวลาเราปฏิบัติภารกิจแล้วเนี่ยสตาร์ทรถหรือขึ้นคร่อมรถแล้วเนี่ยเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
อืม
ในการเร็วที่สุดได้ด้วย skill ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชเองแล้ว อันที่หนึ่งอันที่สองคือการประสานงานในตำรวจท้องที่
ครับ
นะครับไม่ว่าเส้นทางที่เราผ่านไปจะเป็นสอนอใดก็ตามเนี่ยเขาต้องรับทุกแยกเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้มีการปิดถนน
อืม
เราจะให้กระทบกระเทือนผู้พี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางหลักน้อยที่สุด
เพราะมันก็จะผิดวัตถุประสงค์เราแต่แรกถูกไหมผมถามนิดนึงแสดงว่าภารกิจเนี่ยมันจะอยู่แค่ต้นทางแต่เราเฉพาะรอในกรุงเทพถูกปะ
ถูกต้อง ใช่
เราไม่ได้ขึ้นเครื่องไปรับกับเขา
ไม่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 
คือต้นทางออกจากโรงพยาบาลออกจากมือหมอมาตรงนั้นเป็นการบริหารในพื้นที่
ใช่ใช่ ใช่
แล้วอยู่กับเรา
ใช่
อีกเท่าไหร่กี่นาทีตะกี้3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยหมอขอไปแล้วครึ่งชั่วโมงเหลือ3 ชั่วโมงครึ่ง
ใช่
แสดงว่าจากออกจากร่าง
ใช่
เคลื่อนจากโรงพยาบาลมาขึ้นเครื่องก็ตามหรือมาทางรถก็ตาม
ใช่
มันกินเวลาอีกเท่าไหร่
ใช่ครับ
มันก็บีบเราอีกเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับมัน
มาถามคำถามเดิมเคสไหนที่เวลามันน้อยมากแล้วหมอบอกขอเท่านี้แต่ว่ามาลงกับมือเราเนี่ยในเขตกรุงเทพที่เรารับเนี่ย
ช่วงเดือนกรกฎาหัวใจดวงที่100ครับ
โอ้
ช่วงนั้นใช้สายการบินพาณิชย์แล้วเป็นช่วงหน้าฝนซึ่งติดสภาพอากาศ
อืม ปกติใช้พาณิชย์ไหมเครื่องบินพาณิชย์ไหม
ใช้สลับกันครับแต่ไม่ใช้เพราะพี่บอยเข้าใจไหมครับว่าเครื่องบินมันต้องทำอะไรเช็คอิน
อ่า
นั่งรอกว่าผู้โดยสารอื่นจะเต็ม
อ่า อ่า
แล้ว Air Traffic Control อีก
แล้วถ้าเกิด delay
ถูกต้อง
แล้วของ
วันนั้น delay
แล้วหัวใจเข้าระบบไปแล้วจะดึงออกมายังไง
วันนั้น delay วันนั้น delay
แล้วเป็นยังไง
ผมคำนวณเวลาแล้วก็ประสานทั้งหมดผมดูว่าเหนื่อยมากพยาบาลก็ยืนกัดนิ้วแล้วคนที่รออยู่ยืนแค่เล็บกัดนิ้วแล้ว
ญาติคนไข้คงยืนกำหมัดอะ
ใช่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 เราก็ประสานหมดนะครับก็เลยประสานทุกทางคือผมมาเป็นมอเตอร์ไซค์ทีมผมมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
<laughs> แบบว่าหุ้ยยังไงกันเนี่ย อ่า อ่า
แล้วก็รถพยาบาลปกติจะเป็นอย่างนี้ วันนั้นนะผมมองว่ารถติดมันเป็นเย็นวันศุกร์
อ่า
และเย็นวันศุกร์ที่มันโห rush hour มากๆรถติด
ชั่วโมงเร่งด่วน
มากรถติดมากรถติดมากผมก็เลยหันไปถามหมอหมอถ้าไม่ทันยังไงหมอกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์กับผมได้ไหมหมอบอกไม่เอาค่ะลองเอาหัวใจไปเลย
อืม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  อืม
<laughs> ให้ผมกระโดดเอาหัวใจเนี่ยรับจากมือแล้วก็ซ้อนลูกน้องเนี่ยไปเลย
อืมก็คือพี่ตำรวจเอาไปเถอะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเพราะว่ารถมันเราใช้ความซิกแซกไปถ้ามีรถตามหลังมารถพยาบาลตามหลังมาปกติในเวลาปกติเรามีรถพยาบาลตามหลังมาเนี่ย
อืม คือรถที่ใส่หัวใจ
รถที่ใส่หัวใจไปมันจะอาจจะไม่ทันตอนนี้ผมก็เลยคำนวณแล้วผมต้องขอความคล่องตัวที่สุดหมอโดดลื่นรถผมไปไหมหมอบอกไม่เอา
ครับ อืม อืม แล้วช่วยถือถังหน่อย
<laughs> ช่วยถึงเอาไปเลยอันนั้นแหละครับอันนั้นก็อันหนึ่งที่เป็นภาพข่าวที่พี่น้องประชาชนก็ลุ้นแล้วก็สาธุร่วมกันเพราะว่าเราทันเวลา
ตอนนั้นเป็นยังไงนอกจากรถติดแล้วมันเหลือเวลาเท่าไหร่คือเครื่องบิน delay ถูกไหม
ใช่ครับ
มาถึงมือเรา4 ชั่วโมงอ่ะ
ผมชั้นนั้น
แล้วถึงมือเราเนี่ยผ่านไปกี่ชั่วโมงณตอนนั้น
ก็3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง15 นาทีละ
ฮะ
อืม
หมายความว่าจากต้นทาง
ใช่
มาถึงเขตกรุงเทพที่เรารับเนี่ย
ใช่ ใช่ถึงสนามบินดอนเมืองอ่ะ
3 ชั่วโมง15 นาที
15 นาทีละ
ซึ่งมันเหลืออีกแค่45 นาทีถูกไหมครับ
ใช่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 
จากดอนเมืองไปโรงพยาบาลศิริราชถูกไหมฮะเท่าไหร่ฮะ
ใช่ 33 กิโลใช้ระยะเป็นประมาณสัก18 นาทีครับ
18 นาทีเคสนี้ไหมที่หมอบอกว่าขอ30นาที
18 นาทีครับ อันนั้นอีกเคสหนึ่งอันนั้นครับอีกเคสหนึ่ง
อ๋อเหรอแล้วเคสนี้หมอไม่ได้บอกแต่หมอใช้เวลา
อันนั้นลุ้นแล้วเขาอาจจะคือเขาคิดแผนสำรองว่าถ้าได้มาแล้วช้ากว่าเขาอาจจะต้องมีการวิธีการใช้วิธีการทางการแพทย์กระตุ้นอย่างอื่นอีก
อืม
ผมก็ไป follow ตามในวันรุ่งขึ้นว่าเป็นไงมั่งครับคือเรายังไม่ถามอยากถามตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไลน์กลับมาบอกว่า
เพราะมันเสี่ยงกันอยู่นะ
ใช่บอกว่าโอ้ตอบสนองดีมากไม่ต้องใช้เครื่องช่วย
อ๋อ อันนี้คือดวงที่100ถูกไหมฮะ
ตรงนี้100 ใช่ครับ
ดวงที่ค่อนข้างจะช็อกและตื่นเต้นที่สุดเดี๋ยวช่วงหน้ามาถามว่าดวงไหนรู้สึกว่ามีความสุขที่สุดดวงไหนที่ ขนย้ายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเศร้ามันทำให้รู้สึกว่า ภารกิจนี้แล้วเนี่ยมันแย่จริงเลยแล้วนอกจากหัวใจแล้วเนี่ยยังมีอวัยวะขออภัยนะอวัยวะอื่นๆที่เราต้องช่วยเหลือในการนำส่งด้วยไหมครับภารกิจของท่านผ่านมาแล้ว109ดวง
ใช่ครับ
หัวใจเฉพาะหัวใจอย่างเดียวเลยไหมฮะ
เฉพาะผมมา109ดวงแต่ว่า ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ย112
112ก็มีเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆ
112 ใช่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 
ในโครงการเหมือนเราเนี่ยทำหน้าที่เดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ ผมจะเรียนว่าผมเป็นรองผู้ว่าการเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็มีทีมงานของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ที่เราลงไปดูก็คือลงไปช่วยลูกน้องที่จะรู้ว่าโอเคเขาทำงานพวกนี้มันเสี่ยงแค่ไหนอะไรไงอะไรที่ขาดอะไรที่เกินอะไรที่ปรับได้เพื่อความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งของผู้บัญชาที่จะต้องลงไปดู
ครับ ครับ ครับ
ประมาณนี้ที่ถึงลงไปที่บอกว่าตัวผมเองเนี่ยร้อยดวงที่โดยที่109แต่สำหรับลูกน้องตอนนี้112ครับ ครับ
ดวงไหนที่เราทำภารกิจแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นดวงที่ หรือว่าวันที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยมันไม่สำเร็จ มันทำให้ช่วยชีวิตไม่ได้
ไม่นับดวงครับอย่างนี้ดีกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยแหละแล้วก็รับประสานงานจากโรงพยาบาลศิริราชว่าเดี๋ยวจะมีหัวใจผู้บริจาคนะให้ไปรอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตมัน set up ทีมแล้วเราก็ไปรอก่อนเวลาก็ไปเจอหมอหมอว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มผ่าตัดเวลานี้เวลานี้นะครับ
ผ่าจากที่รังสิตครับ
ธรรมศาสตร์รังสิตนะจากเวลานี้เวลานี้นะครับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีมก็พร้อมละเรานั่งรอไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่แล้วรอมาปรากฏว่าหมอก็เดินออกมาบอกว่าใช้ไม่ได้เนื่องจากบอบช้ำเยอะ แต่พี่บอยลองคิดดูว่าการที่จะเริ่มภารกิจเนี่ยในการเซตหมดทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ
มันหมายความว่าอะไรครับคืออย่าง4 ชั่วโมงถูกไหมต้องมีคนนอนรออยู่แล้วนอนรอใส่อะแต่ใช้ไม่ได้ เราไม่อยากถามต่อว่าท่านนั้นเป็นไงต่อ
เออไม่ต้องย้อนกลับมาดูเลยว่าคนที่รอปลายทาง
ใช่
ญาติเขา
ใช่
รอเราอยู่
ใช่
เราจะยกหูบอกโอ้โห
ใช่แต่มันเป็นหน้าที่ของพยาบาลหมอนะครับอันนั้นคือสม ทั้งทีมรู้สึกแบบเซ็ง
นะ
นะ
ขอถามนิดนึงแล้วกันก็คงหลังจากนั้นคงได้คุยกันกับคุณหมอว่าเอ๊ะบอบช้ำมากเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงขอเป็นความรู้ด้วยฮะ
ก็คงจะ บอบช้ำคือหัวใจอ่อนแอเกินไปไม่แข็งแรงที่จะไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือภาวะโรคของผู้เสียชีวิตที่บริจาคเอาไว้ถูกไหมฮะ
ใช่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 ครับใช่ครับ
ผ่าหัวใจออกมาเราก็คือไม่มีใครเห็นของข้างใน
ใช่ใช่ไม่มีใครเห็นยังมีความโชคดีอยู่คืออวัยวะอื่นๆเนี่ยใช้ได้ เช่นตับไตอะไรเงี้ยใช้ได้แบ่งใช้
ส่วนที่บริจาคอื่นๆก็เก็บไว้ได้แล้วก็ส่งต่อได้เพียงแต่วันนั้นเนี่ยรอหัวใจ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่อันนั้น รอแล้วไม่ได้ไป นั่นแหละความรู้สึกที่รู้สึก
เจ้าที่ที่ไปรอทุกๆเคสเนี่ยประมาณกี่ท่านฮะอย่างเราเนี่ย
อย่างทีมหนึ่งที่รอเนี่ยผมกำหนดไว้6 คัน
6 คัน
6 ถึง 7 คันเพราะว่า
มีหน้าที่อะไรยังไงบ้างฮะ
อย่าง ก็คือสเกลหน้าก็คุยทางไว้ใช่ไหมครับ เรายืดระยะเพราะว่าเราบอกแล้วเราไม่ได้ปิดถนน
ครับ
ในกรณีที่ทางร่วมทำได้เราก็หายไป1คันละมาปิด1คันมาดัก1คันผ่านไปเนี่ยประมาณแล้วก็จะ
มาดักให้
rotate กันอยู่แบบเนี้ย rotate กันไปประมาณถ้า6-7 คันอันนี้รวมอยู่ในขบวน
ครับ
แต่ถ้าไม่รวมขบวนก็คืออย่างที่บอกคือเราประสานเส้นทางของพื้นที่เปิดไฟเขียวเปิดไฟเขียวอาจจะตัดบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ร่วมกันทำทั้งหมดครับ
วันนั้น6คนที่ไปรอพอคุณหมอออกจากห้องผ่าตัดมาเรารู้สึกผิดปกติแต่แรกไหมว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ใช้เวลา
ใช่ใช่เรานอนนานใช่ใช่ใช่
นานพอสมควรตอนผ่าตัด
ใช่เขาเรารู้สึก ผิดปกติจนหมอเดินมาบอกเองบอกว่า ต้องขอโทษด้วยนะหัวใจใช้ไม่ได้แต่ส่วนหนึ่งใช้ได้พวกเราก็รู้สึกแบบ แต่ว่าวันนี้คือหมอก็ยังบอกว่าโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีอวัยวะอื่นที่ต้องนำส่งอยู่อะไรเงี้ย ยังไปต่อได้ประมาณนั้น
หมายถึงว่าเราก็ยังรับภารกิจอวัยวะอื่นไปแต่จริงๆพอยต์หลักวันนั้นคือหัวใจถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คุยกันยังไง6คนวันนั้นที่ไป
ต้องอนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ให้ก่อนนะเขาว่าท่าน
มีเจตนาที่ดี
มีเจตนาที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีจิตจำนงที่มุ่งมั่นแล้ว
ใช่แบบมุ่งมั่นแล้วอะไรเงี้ยเราก็คุยกันแล้วเฮ้ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือก็ไปในส่วนที่เหลือให้เร็วที่สุดละกัน
หลังจากนั้นพอผ่านเหตุการณ์วันนั้นไปได้ไปตาม follow ดูไหมว่าคนที่รอขออภัยนะฮะอาจจะถามลึกนิดนึง
ไม่ เรียนว่าเรียนตรงๆว่าจริงๆเราไม่เปิดเผยซึ่งกันและกันนะแต่ก็ไม่ได้ถามฮะไม่ได้ตามไปครับบางทีเนี่ยหลักการของการบริจาคอวัยวะเนี่ยบางทีจะรู้ผู้ให้
ครับ
จะไม่รู้ผู้รับ
แล้วบางทีก็อยู่ที่โชคชะตาเนาะ
ใช่ครับ
ถ้า โชคดีดวงดีทุกอย่างมันก็จะราบรื่น
เรียนคุณบอยอย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าออกมาแล้วจะให้ใครได้เลย
อืม
ต้องรู้แล้วว่า match กันแค่ไหนถ้าเลือดเท่ากันกรุ๊ปเดียวกันอะไรประมาณนี้ครับมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดกันจะต่อได้เลย
อืม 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 แต่ทุกอย่างวันที่ไปรอเนี่ยทุกอย่างมันแมทหมดแล้วล่ะคุณ
match หมดแล้วครับใช่
พี่ตำรวจเพราะว่าคือจะให้ใครอย่างที่มันก็ต้องมีการเตรียมพร้อมร่างกาย
ใช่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 
ทุกอย่างมีการประสานงาน
ใช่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 
อ่ะเราคุยในจุดที่คิดว่าค่อนข้างจะรู้สึกแย่เนาะ
ครับ
เหตุการณ์นี้นานหรือยังฮะ
เนี่ยครับปีใหม่เนี่ยครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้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 
ใช่ครับปีใหม่ที่ผ่านมาครับครับ
แล้วรู้สึกดวงไหนที่อิ่มเอิบแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบโอ้มันสว่างมันผ่องแผ้วมันดีจังเลย
ผมว่าในการปฏิบัติภารกิจนี้ครับทุกคน มันผ่องแผ้วเวลาภารกิจมันสำเร็จ mission มัน complete เนี่ย
อืม
มัน ปลาบปลื้มอยู่แล้วครับ
มันอิ่มเอมนะ
ทำสำเร็จ
อ่า
อย่างเรียนอย่างพี่ว่าเราไปเนี่ยเราใช้ความเร็วคือเวลาเราขึ้นคล่อมรถแล้วเราสตาร์ทไปแล้วเนี่ย เราไม่คิดอะไรละเราคิดว่าข้างหน้าไปข้างหน้าเพื่อให้ไปให้เร็วที่สุด
อืม อืม
อุปกรณ์ป้องกันตัวเองมีแค่หมวกกันน็อกกับ skill
ครับ อืม
เท่านั้นเราไม่มีเสื้อเกราะ
ครับ
เรามีรองเท้าบูทมีหมวกกันน็อก
ครับ
แล้วถึงก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เท่านั้นจริงๆแล้วก็ฝีมือ
เท่านั้นจริงๆเท่านั้นจริงๆดังนั้น เวลามันผ่านไปแล้วมันสำเร็จมัน happy มันตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกทุกเคสอยู่แล้วครับทุกเคสอยู่แล้ว
ผมเชื่อว่าคนที่ทำภารกิจอย่างพุ่งถ้าลองไม้เนี่ยอิ่มเอมแต่คนที่อยู่เบื้องหลังอย่างครอบครัว บางทีเขาเห็นภารกิจที่มันด่วนมากๆเขาก็ต้องเขาฝากความเป็นห่วงอะไรบ้างคือผมก็เชื่อว่าเขาอนุโมทนากับเราแล้วล่ะสิ่งที่เราทำเนี่ยเพียงแต่ว่า
เคย ใช่ครับ
ด้วยคนที่ใกล้ชิดเขาก็ต้องอาจจะมีแบบเฮ้ยคุณต้องระวังตรงนั้นตรงนี้เขาว่าไงบ้างคนที่บ้าน
ผม เขาก็ happy นะแต่เขาก็เราเป็นตำรวจอะครับเราทุกคนเรารู้อาสามาแล้วอะ
อืม อืม ครับครับ
งานเนี้ยอาสามาแล้วมันคงไม่มีใครห้ามเราได้อยู่แล้วล่ะเขาก็แค่ได้แต่ว่าดีๆนะระวังด้วยนะ
อืม ส่งให้เขาเราจะเสร็จเสียเอง
ดีๆนะระวังด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงนะอะไรแบบนี้ผมเชื่ออย่างนี้ทุกคนครับ
ครับ อืม ครับ
แต่เขาก็สนับสนุน
อืม
อยู่แล้วสนับสนุน 1,000,000% อยู่แล้วเขาก็
อ่าอ่า
happy กับสิ่งที่เราทำอยู่แล้วครับใช่ครับ
ครับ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 นอกจากหัวใจแล้วก็ทำมา109ดวงนะในทีมทั้งยกให้ทั้งหมดแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทุกท่านด้วยกัน
ใช่ครับ
มีอวัยวะอื่นๆใดๆที่ต้องนำส่งอีกไหมฮะ
มีหมดครับมีดวงตามีตับมีปอดมีม้ามมีทุกหมดทุกอย่างครับ
แล้วทุกอย่างมันแยกกันถ้าหัวใจ4 ชั่วโมงถ้าเป็นดวงตาต้องใช้เวลาเยอะไหมฮะ
ดวงตานี่ไม่ทราบแต่ว่าถ้าเป็นตับกับไตเนี่ยประมาณ6 ชั่วโมงใช่ครับ
อันไหนรู้สึกว่าหินที่สุดยากที่สุดเลยนอกจากแบบ ไม่เอาเคสที่เศร้านะแต่ว่ามันท้าทายมากๆมัน รู้สึกว่ามันต้องใช้ skill สูง
ก็ถ้าอีกอันหนึ่งที่ล่าสุดก็คือดวงที่โดนที่109ที่ตอนปีใหม่ที่ผ่านมา3 มกราเนี่ยแหละครับ
ครับ อันนั้นมาจากไหนฮะต้นทาง
ที่ อันนั้นมาจากอุดรครับอุดรแล้วก็เป็นเครื่องเล็กเครื่องส่วนตัวของต้องอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอบพระคุณว่าทุกท่านเนี่ย
อุดรธานี
ที่มีศักยภาพเนี่ยอย่างท่านบางท่านเนี่ยมีเครื่องบินเล็กส่วนตัวเนี่ยท่านมีศักยภาพท่านก็
อืม
ปรวนาตัวหรือว่าอาสาในการลำเลียง ในการลำเลียงให้เลย
ซึ่งไม่เกี่ยวกับภารกิจเพียงแต่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วย
ใช่
โอ้
ใช่ใช่ใช่จิตอาสาใช้เครื่องบินส่วนตัว
จิตอาสา ครับครับ อืม
ที่มีสมรรถนะสูงสามารถบินเร็วได้อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะไปลดขั้นตอนของธุรกรรมในการที่เราไปอยู่ airline
อืม
นึกออกไหมต้องไปเช็คอินนู่นนี่ไม่ใช่แต่นี่พอหมอผ่าเสร็จบอกก็ไปขึ้นเครื่องเลยอะไรเงี้ยแต่วันนั้นด้วยสภาพอากาศแล้วมันไม่ดีเครื่องต้องบินอ้อมไปหลายที่
ครับครับ อ่า เอา
เราก็ต้องมีการประสานมันก็เหลือเวลาเราน้อยกว่าผิดปกติอีกวันก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ใช้ความเร็วมาก33กิโลเมตรศิลาเช่นกันวันนั้นลดเหลือ16นาที
อ๋อ อ๋อ โอ้โหจาก18คุยก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ใช่
นี่ 16 นาที
ใช่ใช่ใช่16นาที 16นาที
แต่ก็สำเร็จ
สำเร็จครับ
มีคนสงสัยเอ๊ะไอ้ที่ใส่อวัยวะ
อ๋อ
มันเป็นอุปกรณ์แบบไหนอย่างไร
กระติกน้ำแข็งธรรมดานะครับ <laughs> ใช่
จริงเหรอฮะ
จริงๆก็มองเป็นกระติกน้ำแข็งเนี่ยแหละครับกระติกน้ำแข็งนะครับ
ผมนึกว่าถังไฮโดรเจน
ผมว่าเป็นกระติกน้ำแข็งธรรมดานะครับต้องถามคุณหมออะไรเงี้ยครับเพราะว่า
แล้วเคยเปิดดูข้างในไหม
เคยตอนที่ดวงที่109เนี่ยเขาไม่แยกมาว่าหัวใจกับอวัยวะอื่น
อืม
แล้วมีการเอาออกมาใช่โดยพี่หยิบใช่
ต้องเปิดเพื่อหยิบ แล้วอยู่ข้างนอกได้กี่นาทีอะเวลาสมมติหยิบออกจากกระติกแล้วอะ
แป๊บเดียวเร็วเร็วมากมันเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ต้องปุ๊บปั๊บเนาะเพราะว่ามีแค่4 ชั่วโมงและใน4
ใช่
ชั่วโมงต้องเย็น
ใช่
แต่เมื่อมีการเคลื่อนย้ายออกในการที่จะหาอวัยวะอื่นออกมา
ใช่
มันก็ต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ใช่ครับ
สิ่งที่จะสำเร็จได้เนี่ยนอกจากจราจรโครงการพระดำริแล้วเนี่ยต้องมีหน่วยงานไหนบ้างตั้งแต่ต้นทางมาเลยไล่มาทีละ step ยันคุณหมอที่เป็นทีมแพทย์ผ่าตัด
ก็หมอต้นทางครับ
นั่นหนึ่งคุณหมอต้นทาง
หมอต้นทางแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็ผู้ลำเลียงต้นทาง
อืม สองทีม
สองทีมต้นทางไม่ว่าจะเป็นรถเป็นเครื่องบินเป็นอะไรณเวลาเนี้ยพี่น้องประชาชนเริ่มรู้ว่าเราต้องมีการเคลื่อนย้ายไงมีการประชาสัมพันธ์เขาก็จะรู้แล้วประสานหมดตั้งแต่ทางหลวงหรือแม้กระทั่งเครื่องบินเนี่ยประสาน
ครับ อืมอืม อ่า
ATC คือ Air Traffic Control ก็ต้องประสานหมด
อ่า หน้าที่เราเหรอ
ไม่ใช่แต่ก็เกือบใช่เพื่อเป็นการ
อ่า
recheck
อ่า
บางทีเราก็ recheck cross check ซึ่งกันและกันว่าทำหรือยัง
ว่าทำให้เรียบร้อยหรือยังอ้าว
ทำแล้วหรือยังเพราะเราบอกอย่างที่บอกว่าเราต้องลดระยะเวลาให้มากที่สุดเสร็จก็เข้ามาในกรุงเทพก็เป็นทีมของผม
อืม อืม
นะครับทีมจราจรโครงการดำรินะครับแล้วก็ต่อไปเป็นคุณหมอ
อืม
ในส่วนของทีมจราจรโครงการดำริเนี่ยเมื่อมีการประสานแล้วเนี่ยนั่นก็คือพี่น้องประชาชนร่วมทาง
อืม
ท่านที่เห็น
อืม
เป็นภาพที่บางทีเราก็รู้สึกว่าเราต้องขอบกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านเพื่อเห็นชุดจราจรโครงการพระดำริเสื้อสีน้ำเงินคาดมาแล้วมีแสงไฟแล้วมีสัญญาณไฟวับวาบเนี่ยท่านหลีกทางให้แบบโอ้เป็นภาพที่สวยงามมากถ้าพี่บอยแบบเห็นมันปลื้มนะ
อืมอืม
เอาจริงคือแบบเวลารถติดมากๆแล้วต่างคนต่างแหวกซ้ายแหวกซ้ายแหวกขวาเนี่ยมันเป็นภาพที่ดีแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยเขาช่วยเราอ่ะ
ครับครับ อืมอืมอืมเอาครับคุณผู้ชมฮะนี่คือเรื่องของภารกิจนำส่งอวัยวะนะโดยเฉพาะหัวใจหรืออะไรก็ว่าไปเดี๋ยวช่วงหน้าขอถามเรื่องทำคลอดบ้าง
ใช่ครับ ได้
ว่าผ่านมือมาแล้วกี่คนเด็กๆที่เกิดมา
อาจจะไม่พอไม่ใช่ผมนะครับพี่ไม่ใช่ผมนะฮะไม่ใช่ผมครับ
<laughs> พักสักครู่ครับวันนี้แหมล้วงกันเรื่องจริงเรื่องของจราจรโครงการพระราชดำรินะฮะกับท่านรองไม้ หลายๆ ครั้งจะเห็นว่าอีกหนึ่งประเด็นที่มักเป็นข่าว คือคลอดลูกบนรถ
ครับ
ไปไม่ทันเพราะรถติด
ใช่ครับ ครับ
จราจรโครงการพระราชดำรินี่โอ้โหช่วยได้เยอะเลยตัวท่านรองเองเคย ตัดสายสะดือเองน้องๆหนูๆที่คลอดบนรถกับมือบ้างไหมฮะ
ต้อง เรียนพี่บอยตรงๆว่าไม่เคยครับ
ยังไม่เคยแต่ทีมงานมีไหมเยอะไหมฮะ
ไม่เคยครับ ประปรายฮะไม่เยอะหรอกครับต้องเรียนพี่บอยอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าการจะตัดสินใจทำคลอดเนี่ยมันคือ
ครับ อืม
process สุดท้ายแล้วไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการฆ่าเชื้อและชีวิตด้วยมันเรื่องของการติดเชื้อด้วยนะครับ
อืม ชีวิตอืม ครับครับ
ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้มั่วซั่วจราจรโครงการผลิตได้รับการฝึกอบรมจากสถาบันแพทย์ชั้นนำจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีการอบรมทุกปีมีการ
อืมอืม
retraining ทุกปีนะครับทุกปีนะครับ
ครับครับครับ มาถึงเรื่องทำคลอดเนี่ยเหรอ
กลับมา เรื่อง
โอ้โห
ทำคลอดเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ
ครับครับ
อย่างที่บอกก็คือมันคือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
อืม
มันบอกแล้วบอกแค่โอเคน้ำเดินหรือยังน้ำเดินเสร็จปากช่องคลอดเปิดหรือยังปากช่องคลอดเปิดขนาดไหนเปิดไปถึงหนึ่ง
นี่ก็ลุ้นเนาะลุ้นทุก step เหมือนกันเพราะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยคือปฏิกิริยาร่างกายคุณแม่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะคลอดอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับมันก็คือสิ่งที่ลุ้น
อืม
อันแรกคือรีบเคลียร์ทางนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
อ่ะหน้าที่นี้เรามุ่งเอาแค่นี้ไว้ก่อน
อันนี้ไว้ก่อนเลยอันนี้ไว้ก่อนเลยส่วนในกระเป๋าหลังของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ทำคลอดเนี่ย
เออ เออ จะถามอยู่
นั่นก็มีอีกเรื่องนึงนั่นก็ต้องเตรียมพร้อมนั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่จะบอกผมว่าระยะเวลาทำทั้งหมดผมว่าน่าจะ
ก็เตรียมพร้อม
200-300 เคสแล้วมั้ง
โอ้โห
แต่มันนานแล้วนะเป็น10 ปีไล่มานะจากที่เราทำกันมานะครับจากที่เรามานะครับก็ต้องมี
เข้าใจ ครับครับ
200-300 เราจะมีตำรวจคนหนึ่งที่แบบโอ้โหต้องเป็นคนนี้เลยคุณเป็นคุณหมอคนนี้คนเดียวเลยคนเนี้ยที่ตัดมาฉมังนักแล้วอะไรเงี้ยครับครับ
<laughs> ไม่รู้ไปย้อนดูนะ
ทำเงินคลอดในแท็กซี่บ้างอะไรบ้างไปย้อนดูได้ครับ
น้องๆหนูๆที่โตขึ้นมาเนี่ยบางทีก็ผ่านมือีพี่ๆตำรวจจราจร
ม ใช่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 
โครงการมาในการตัดสายสะดือนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อยากรู้จังเลยว่า ท้ายจักรยานยนต์เนี่ยอุปกรณ์มีอะไรบ้างในการช่วยชีวิตในการที่จะทำคลอดนะฮะ
ทั่วไปเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดที่ดูดน้ำคร่ำดูดจมูกออกไอ้กลมๆสีแดงๆนะครับรูปแดงๆนะครับของเหลวก็กรรไกรตัดพวกนี้ได้รับบริจาคจากโรงพยาบาลมาให้เตรียมพร้อม
อืม อ่า อ่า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 ของเหลวครับครับ อ่า อืม
นะครับมันไม่ใช่แค่ทำคลอดอย่างเดียวมันเป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็มีนะครับ
อืมอืม
อย่างบอกที่ว่าอันนั้นคือขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
ที่อันนั้นคือแบบสุดท้ายแล้วคือไม่ไหวแล้วต้องทำอันนั้นเมื่อจำเป็นส่วนที่น่าก็คือไปส่งให้ถึงที่ให้เร็วที่สุดหรือต้องทำคลอดเพื่อจำเป็นสุดท้ายคือต้องปลอดภัยทั้งลูกแม่ไม่มีการติดเชื้อและทีหลัง
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
จริงๆนะเราเรียนมาจบนรตมาบางทีไม่รู้เราต้องมาเป็นหมอเฉพาะทางเฉพาะกิจแบบนี้ด้วยนะฮะ
ทำได้หมดทำได้หมดทำได้หมดครับ
<laughs> อันที่สำคัญคือท่านรองไม้บอกว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนบนท้องถนนนี่สำคัญที่สุดเรื่องของการให้ทางเมื่อเห็นว่ามีขบวนของเจ้าหน้าที่จราจรผ่านมาตรงนี้อยากจะบอกไงกับคุณผู้ชมบ้างฮะ
ใช่ครับ นี้ครับเรียนนี้ก่อนครับการนำผู้ป่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยครับเราอาจจะคิดว่ามีแต่รถพยาบาลอย่างเดียวตำรวจจราจรโครงการวลีเนี่ยเมื่อได้รับภารกิจแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราไปรับ เหมือนบอกว่าพี่บอยขับรถมารถยี่ห้อนี้สีนั้นสีนี้ทะเบียนนี้เนี่ยกำลังจะเดินทางไปนี้ด้วยผู้ป่วยอะไรเราจะประสานวอกันบอกไปให้หมดดังนั้นเนี่ยต้องสังเกตว่าบางทีเป็นพวกเรานำมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้างหลังอาจจะไม่ใช่รถพยาบาล
อืม อืม ครับครับ
เป็นรถยนต์ส่วนตัว
อืม
ไอ้ส่วนตรงนี้แหละครับไอ้ส่วนตรงนี้ที่อยากจะบอกคือโอเครถพยาบาลเห็นได้เรามีสัญญาณไฟแล้วว่าเป็นรถตู้เปิดสัญญาณไฟมีเสียงดังวีวอวีวอหรือมีรถตำรวจนำอันนี้รู้แน่ชัด
อ่าอ่า อ่า ครับ ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ
แต่บางครั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีตำรวจหน่วยเนี้ยที่เขาคอยบริการเนี่ยบางทีมันฉุกเฉินเขากดสายด่วน 1197ว่าจะเป็นรถคันนี้คันนี้คันนี้นะอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่สังเกตดูได้ยากหน่อยแต่ที่ง่ายก็คือจราจรของน้ำดิใส่เครื่องแบบ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ คือแต่หมายความว่ารถที่ขับมาตามอาจจะเป็นรถชาวบ้านที่ขอความช่วยเหลือไว้แล้วเขากำลังตามขบวนถูกไหม
ใช่ จะเป็นแท็กซี่หรือเป็นรถชาวบ้านใช่
อย่าไปสกัดตรงนั้น
ใช่
ไม่ใช่ว่าปล่อยเฉพาะรถเจ้าหน้าที่
ใช่
แล้วรถชาวบ้านที่ตามอยู่นึกว่าเขาเกาะขบวนมาไม่ใช่นั่นคือรถที่ขอความช่วยเหลือซึ่งบนรถอาจจะมีคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอด
ใช่ใช่ ใช่ครับ ผู้ป่วยเยอะแยะไปหมดครับเยอะแยะไปหมดครับ
หรืออะไรที่เขากำลังเสี่ยงกับชีวิต
ถ้าเป็นภาพข่าวก็เมื่อ2 ปีที่แล้วที่ไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วมีเด็กหมดสติเป็นลมชักแล้วก็รถติดมากจนมีจราจรไปนำออกมาเนี่ยแล้วเปิดประตูมาคุณพ่อเขาลงไปก้มกราบซึ่งภาพนั้นแบบเราก็แบบไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่
อ๋ออ๋อ
เขาก็คงขอบคุณอยากจะขอบคุณอย่างจริงใจครับ
กราบเพราะขอบคุณ
กราบขอบคุณตำรวจจราจรของมัน
กราบด้วยความดีใจ
ด้วยความดีใจเลย
ที่ทุกอย่างมันราบรื่น
เพราะอันนั้นก็รถส่วนตัวนั่นแหละ
และ หัวอกคนเป็นพ่อ
จริ
มาสะท้อนเนาะ
งๆมันสะท้อนมาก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 ครับ
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมบอกว่าอยากขอความช่วยเหลือบ้างในภาวะวิกฤตจริงๆของชีวิตหรือมีเหตุด่วนเหตุร้ายที่ต้องอาศัยจราจรโครงการพระราชดำริติดต่อได้ที่ไหนฮะ
สายด่วนตรง 1197 ครับเข้าไปที่กองบังคับการตำรวจจราจรซึ่งมีผู้รับตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงแจ้งได้เลยนะครับตำรวจจราจรเนี่ยที่อำนวยความสะดวกเนี่ยหมอคนหมอรถหมอถนนรถเสียเราก็ไปซ่อมให้ซ่อมเบื้องต้นให้ขยับขยายเคลื่อนย้ายออกจาก
ไม่กีดขวางการจราจร
ถูกต้อง
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณจริงๆได้ล้วงลึกชีวิตของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะฮะไม่ใช่แค่ภารกิจเรื่องของรถติดอย่างเดียวยังมีภารกิจช่วยชีวิตที่สำคัญกว่าอย่างที่ทำมา109ดวงและดวงที่110จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็รอรับสายโทรศัพท์เท่านั้นอันนี้ขอบคุณท่านรองไม้นะครับ
ขอบคุณครับคุณบอยครับขอบคุณครับ
ลาคุณผู้ชมพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม